กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack อยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เนาะเช่นเก่าเช่นเคยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีนะตอนเช้าวันจันทร์เมื่อทุกสุดคนเนาะว่าทุกคนน่าจะไปเฮ็ดเวียกเหตุการณ์นะทุกคนไปได้สบายดีบ่สภาพอากาศเป็นไดทุกคนอยู่ทางเมืองไทยอากาศหนาวอยู่บ่เนาะซึ่งว่าทางเมืองลาวก็เริ่มหนาวมาเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะติดต่อกันแล้วก็มีลมแรงนะทุกคนใดๆก็รักษาสุขภาพเมื่อทุกสุดคนนะไปได้สถานการณ์โควิดทุกคนอยู่ทางเมืองไทยสถานการณ์ลดลงแล้วบ่เนาะซึ่งว่าเมืองลาวอยู่ลาวนี่ก็สืบต่อเนื่องตลอดเนาะทุกคนข้าพเจ้า เคยเว้าไปในหลายคลิปเนาะว่าหลังจากที่ ประเทศลาวเนาะเดินทางสะดวกสบายโควิดมันลดลงว่าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์เนาะตอนนี้ก็ กำลังรอท่าเนาะก็ว่าจะคิดว่าจะไปในปีหน้าเนาะต้นปีหน้าเนาะก็เฮ็ดอาสาไปก่อนเนาะทุกคนก็ใดๆก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคน <laughs> เนาะก็ห่างหายไปหนึ่งมื้อนะทุกคนเมื่อวานนี่ก็เมื่อเยี่ยมยามพ่อแม่อยู่บ้านเนาะเพิ่นก็ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะเพิ่นก็ปลูกผักบัดนี้เนาะหลังจากฤดูเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ปลูกผักเนาะปลูกผักบั่วผักแพรวผักกาดอีหยังประมาณนี้เนาะเอาไปกินเองนะทุกคนเนาะก็คือมันเป็นฤดูของการปลูกผักนะอยู่บ้านกัน <laughs> เนาะทุกคน โอเคเนาะมื้อนี้เราก็จะมา react คลิปเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับโรงพยาบาลไทยได้มาตรฐานเท่ากับอเมริกาเนาะ มาฟังคอมเมนต์ของชาว ต่างชาติเนาะเพิ่นคิดแนวใดว่าโรงพยาบาลไทยและการรักษาที่ประเทศไทยเป็นแนวใดซึ่งว่าก่อนจะไปเว้ากันเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอเว้าเกี่ยวกับโรงพยาบาลไทยหน่อยหนึ่งเนาะซึ่งว่าทุกคนที่เป็นคนไทยหรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะหลายคนก็น่าจะ รู้จักเกี่ยวกับโรงพยาบาลไทยเนาะซึ่งข้าพเจ้าในนามกำลังเฮ็ดเป็นอาสาเนาะเป็นพนักงานอาสาอยู่ที่ โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในประเทศลาวเนาะในตำบลเนาะก็เห็นได้ว่าโรงพยาบาลไทยนี่ก็ถือว่าได้มาตรฐานการยอมรับระดับ international เนาะก็คือที่เห็นเนาะคนลาวก็ส่วนหนึ่งก็นิยมไปรักษาอยู่ไทยหลายเนาะบ่ว่าจะเป็น ทุกแขวงทุกภาคของเมืองลาวเนาะที่เพิ่นไปรักษาอยู่ประเทศไทยอย่างเช่นแม่ข้าพเจ้าเนาะเพิ่นก็เดินทางไปรักษาโรคไทรอยด์อยู่ประเทศไทยนะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้เนาะเพิ่นก็ได้ไป กวดค่าไทรอยด์ในทุกๆ 2-3 เดือนเนาะเพิ่นจะไปกวดอยู่ สะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะแล้วก็ ไป ส่งไปทางเวียงจันทน์เนาะให้เพิ่นเบิ่งให้ว่าค่าไทรอยด์นี่เฮาควรกินยาเท่าใดเนาะตาม รักษา ตามค่าไทรอยด์ของเพิ่นเนาะก็มีหมอไทรอยด์อยู่เวียงจันทน์เนาะเพิ่นก็มีเอื้อยรุ่นเอื้อยเพิ่นรู้จักเนาะเพิ่นก็เลยถามให้เนาะแต่ละเทื่อก็จะเฮ็ดแบบสั้นแต่ว่าเพิ่นในใจเพิ่นก็อยากไปป่วยอยู่ไทยพุ่นแหละเนาะเพราะว่าเนื่องจากยากสถานการณ์โควิดจังซี่นะทุกคนก็เลยไปบ่ได้นะเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาฟังกันนะทุกคนซึ่งเป็นโรงพยาบาลไทยเท่าเทียมกับอเมริกาเป็นความคิดของชาวต่างชาติเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชาวต่างชาตินิยมไปประเทศไทยเนาะก็คือไป ผ่าตัดแปลงเพศเนาะทุกคนคือว่าดังหลายเนาะตามข่าวต่างๆแปลงเพศจากแม่หญิงเป็นผู้ชายเนาะจาก ผู้ชายเป็นแม่หญิงจังซี่นะเนาะถือว่าดังหลายไปแบบคือแบบ แบบว่าไปแปลงแล้วก็ มันมีแนวทางของเพิ่นเนาะในการผ่าตัดศัลยกรรมแล้วเพิ่นเก่งหั้นนะเนาะเพิ่นเก่งด้านนี้และอีกอย่างด้านอื่นเพิ่นก็เก่งคือกันเนาะบ่ว่าจะเป็นด้าน การรักษาโรคต่างๆเนาะก็มีชาวต่างชาติแบบบินมารักษาเลยเนาะ โรงพยาบาลก็ทันสมัยเท่ากับโรงแรมนะทุกคนโรงพยาบาลก็ทันสมัยไฮเทคเนาะเป็นโรงพยาบาลที่แบบ คือแบบใหญ่คือกับโรงแรมนะไปแบบสับไปผักอยู่โรงแรมแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนาะมันก็แล้วแต่ระดับเนาะโรงพยาบาลรัฐก็สิถูกเอกชนก็อาจจะแพงหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่พวกเขานั้นได้มาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลและประสบการณ์รักษาพยาบาลในประเทศไทย ว่าเป็นอย่างไรครับ ที่วันนี้เราได้แปลแล้วก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศแคนาดา และได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง ซึ่งการผ่าตัดเป็นทางเลือกเดียวของฉัน และฉันพอจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์มาบ้าง ฉันจึงได้ลองศึกษาเกี่ยวกับประเทศต่างๆ ดูกว่า 7 ประเทศ และสุดท้ายแล้วก็เหลือประเทศที่ฉันเลือกไว้ 2 ประเทศ นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย โดยค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดของฉันที่ได้รับการเสนอจากอเมริกานั้น อยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 27,000 ดอลลาร์สหรัฐ
ว้าว
ส่วนราคาที่ได้รับการเสนอจากประเทศไทยนั้นอยู่ที่ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ
250 ล้านบาท
สุดท้ายฉันเลือกรับการรักษาที่ประเทศไทย
250 ล้านกีบ
ในโรงพยาบาลเวชธานี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน JCI ฉันได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลเป็นอย่างดี สถานที่ของโรงพยาบาลก็มีความสะอาด สะดวก หมอและพยาบาลรวมถึงพนักงานของที่นี่ ปฏิบัติกับฉันอย่างดีมาก โรงพยาบาลมีอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ติดกัน เพื่อให้ญาติของผู้ป่วย หรือผู้ป่วยนั้นได้พักฟื้นหลังการผ่าตัด ฉันพักอยู่ที่นี่ราว1 สัปดาห์ มาตรฐานของที่นี่นั้นเทียบเท่ากันกับโรงแรมในประเทศแคนาดา ฉันได้พบเพื่อนชาวต่างชาติหลายคนที่มาจากหลายประเทศ ซึ่งพวกเขาตัดสินใจทำการผ่าตัดที่นั่น และทุกคนก็มีความสุขกับการรักษาที่ได้รับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น โดยส่วนตัวแล้วฉันขอแนะนำเพื่อนชาวต่างชาติสำหรับโรงพยาบาลที่ประเทศไทย นั่นก็คือโรงพยาบาลเวชธานี หรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
อืม
คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับบาดเจ็บจากการล้มลงอย่างรุนแรง ซึ่งมันส่งผลให้สะโพกและไหล่ของฉันหัก ฉันได้รับการส่งต่ออย่างรวดเร็วไปยังโรงพยาบาลราชเวช พวกเขาได้ฉีดยาบรรเทาปวดให้กับฉันทันทีเมื่อไปถึง และฉันได้รับการเอ็กซเรย์ภายใน 10 นาทีต่อมา ซึ่งการวินิจฉัยเบื้องต้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมกับแจ้งทางเลือกในการรักษาให้แก่ฉัน ฉันได้รับการผ่าตัดในวันถัดไป ซึ่งทางโรงพยาบาลค่อนข้างเป็นกังวลกับฉันในเรื่องของลิ่มเลือดอุดตัน เพราะฉันอายุ 76 ปีแล้ว การผ่าตัดนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และฉันได้พักฟื้นต่ออีก 8 วันในโรงพยาบาลที่ห้องส่วนตัว ซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นอยู่ที่ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ ฉันรู้สึกประทับใจในการรักษารวมถึงการติดตามผล
ประมาณ100 ล้าน
และการดูแลเรื่องของการทำกายภาพบำบัดเป็นอย่างดี
100 ล้านกีบเนาะ 1,000 เหรียญกับ10 ล้าน
คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมา 2-3 ปีแล้ว และบอกได้เลยว่าที่นี่มีความโดดเด่นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และราคาค่ารักษาที่ไม่แพง แพทย์หลายคนนั้นได้ผ่านการฝึกอบรมจากทั้งในสหรัฐอเมริกา บ้านเกิดของฉัน และที่ประเทศแคนาดา ฉันได้ประสบอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ล้มจนกระดูกไหปลาร้าหัก และถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่นั่นฉันได้พบกับศัลยแพทย์กระดูกและข้อที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเขาได้รับการฝึกฝนมาจากประเทศแคนาดา และเขาก็แนะนำให้ฉันผ่าตัด แล้วใส่ไทเทเนียมไว้ที่บริเวณหน้าอก เพื่อรองรับกระดูกที่หัก
อืม
และเขาก็ได้แนะนำฉันอีกว่า ฉันสามารถทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีได้ เขาแนะนำโรงพยาบาลนี้เพราะว่ามีคุณภาพที่ทัดเทียมกันกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และมีราคาที่ไม่แพงมากนักสำหรับการผ่าตัดและการพักฟื้นในห้องส่วนตัว ซึ่งค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายทั้งหมดของฉันในโรงพยาบาลนั้น มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ โดยที่ฉันไม่มีประกันอะไรสำหรับคนที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างฉัน ไม่อยากจะจินตนาการเลยว่า การรักษาแบบนี้ที่สหรัฐอเมริกาจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราไม่มีประกัน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ หลังจากที่ฉันเคยรับการรักษาในโรงพยาบาลของประเทศไทย ฉันพูดได้เต็มปากเลยว่า โรงพยาบาลในประเทศนี้มีคุณภาพดีพอๆกับโรงพยาบาลแทบทุกแห่งในประเทศทางตะวันตก ฉันเคยรับการรักษาในประเทศไทย2 ครั้ง ครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลในต่างจังหวัด และอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ของไทยนั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในกรุงเทพ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
แต่ถือว่ามีราคาถูกมาก เมื่อเปรียบเทียบกันกับโรงพยาบาลในสหรัฐอเมริกา
ศิริราชบำรุงราษฎร์
และในประเทศอังกฤษ ฉันมีโอกาสได้รับการผ่าตัดที่บริเวณนิ้วจากโรงพยาบาลในกรุงเทพ ซึ่งฉันแทบไม่ได้รอคิวในการผ่าตัด
อืม
และการผ่าตัดนั้นก็มีค่าใช้จ่ายเพียง 140 ปอนด์สเตอร์ลิง จากประสบการณ์นี้ของฉัน ฉันไม่ลังเลเลยที่จะบอกว่า ฉันยินดีที่จะได้รับการรักษาในโรงพยาบาลของประเทศไทยมากกว่าที่อื่น คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่ชายของฉันต้องได้รับการผ่าตัดที่แขนของเขา หลังจากเหตุการณ์สึนามิที่ประเทศไทย เขาถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพระราม 9 ในกรุงเทพ ซึ่งที่นี่เขาได้รับการรักษาที่ดีเยี่ยม พนักงานให้การช่วยเหลือและมีความเป็นมิตร ซึ่งถ้าหากให้แนะนำก็ขอแนะนำโรงพยาบาลนี้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันได้ใช้บริการโรงพยาบาลกรุงเทพมาตั้งแต่พ.ศ. 2543 ถึงแม้ฉันจะไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่ฉันได้เดินทางจากลอสแองเจลิสมาประเทศไทยหลายครั้งเพื่อรับการรักษา
โอ้ ลอสแอนเจลิสนะ
พูดตามตรง ฉันไม่เคยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่อเมริกาเลย นับตั้งแต่ฉันได้มารักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติ โรงพยาบาลนี้เขาจะมีเคาน์เตอร์เช็คอินพิเศษไว้คอยบริการ ซึ่งฉันได้รับการบริการและการดูแลที่ยอดเยี่ยมจากที่นี่
อืม
และจะเป็นทางเลือกในการรักษาของฉันตลอดไป คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันอยากจะขอแนะนำโรงพยาบาลยันฮี ฉันไปรักษาที่นั่นตามคำแนะนำของเพื่อนสองคนที่เคยมารักษาก่อนหน้านี้
อืม
ในกรณีของฉันนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังส่วนคอ และฉันต้องการทำหมันด้วย ฉันได้รับการรักษาที่ดี และดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งค่าใช้จ่ายของฉันที่นี่เพียงแค่ 300 ดอลลาร์สหรัฐ อีกทั้งพนักงานและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล สามารถแนะนำฉันในเรื่องต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษได้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี ในโรงพยาบาลที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งแพทย์ที่นี่เก่งมาก และค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ฉันต้องจ่ายเพียงแค่ 40 ดอลลาร์สหรัฐ ฉันไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเป็นที่แคนาดาบ้านเกิดของฉัน หรือในสหรัฐอเมริกา ฉันจะต้องจ่ายค่ารักษาเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ที่จังหวัดเชียงรายภาคเหนือของประเทศไทย
อืม แม่ผาหลวง
โรงพยาบาลแห่งนี้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย
แม่ฝาหลวง เคยรีแอคไปแล้วทุกคนมันเป็นมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
และแพทย์ส่วนใหญ่ก็สอนในมหาวิทยาลัย ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นบุคลากรที่มีความสามารถอยู่ในระดับแถวหน้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงพยาบาลของรัฐที่มีค่าใช้จ่ายไม่แพง ฉันรักประเทศไทย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงระดับโลกในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็ง ที่ผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะจากทางตะวันออกกลาง ได้เดินทางมารักษาที่ประเทศไทย
อืมตะวันออกกลาง
และฉันเองก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อพ.ศ.
อืม
2548 และถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต ฉันได้รับการรักษาที่ยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกไว้วางใจแพทย์และพยาบาลของที่นั่น ถึงแม้ประเทศไทยจะมีปัญหาด้านอื่นๆในหลายๆเรื่อง แต่ในเรื่องของระบบการดูแลสุขภาพของพวกเขานั้น ฉันไม่สามารถตำหนิอะไรได้เลย
เนาะทุกคนซึ่งว่าเฮาก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะซึ่งเป็นคอมเมนต์เนาะชาวต่างชาติเนาะที่แบบ เพิ่นเคยมารักษาປິ່นปัวโรคต่างๆเนาะอยู่ในเมืองไทยหรือว่าประเทศไทยเนาะก็มีโรงพยาบาลหลายๆเนาะดังเนาะโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนาะแล้วก็โรงพยาบาล หลายๆแห่งซึ่งว่าปัจจุบันนี้เนาะก็บ่แม่นแต่ว่า ชาวต่างชาติที่เป็นทางฝั่งตะวันตกเนาะหรือว่าตะวันออกกลางที่มารักษาอยู่ประเทศไทยเนาะคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เนาะบ่ว่าจะเป็นลาวเวียดนาม กัมพูชาหรือว่าพม่าเนาะ หลายๆประเทศอ้อมข้างก็ยังไปรักษาอยู่ประเทศไทยเนาะคนลาวนี่ก็ เกือบว่าใน 100% เนี่ยเกือบว่า 40% หรือว่า 50% 50 สำหรับประชาชนที่แบบ มีฐานะ ปานกลางหา ฐานะดีเนาะเพื่อจะไปรักษาอยู่ประเทศไทย คำถามที่ทุกคนต้องการคำตอบก็คือว่าอยู่ประเทศลาวเพิ่นเป็นหยังคือบ่รักษาอยู่ประเทศลาวเนาะหรือว่าแนวใดเนาะหรือว่าทางโรงหมอแบบ บริการบ่ดีบ่หรืออิหยังเนาะอันนี้จะเป็นคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาเนาะ ซึ่งข้าพเจ้าตอบได้ว่าเนาะทางลาวนี่ก็บริการดีเนาะต่างแต่ว่าทางลาวเนี่ยเนาะอาจจะ ขัดข้องทางด้านเทคโนโลยีเนาะบ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือ ต่างๆเนาะ อยู่ตามเขตจังหวัดที่กำลังพัฒนาเนาะ ยกตัวอย่างเช่นแม่ข้าพเจ้าเนาะซึ่งว่าเพิ่นก็ ไปกวดอยู่โรงหมอสวรรค์เนาะแต่ว่าโรงหมอสวรรค์อาจจะบ่มีหมอเชี่ยวชาญด้านไทรอยด์ว่าซี่นะบ่มีหมอเชี่ยวชาญด้านไทรอยด์เพิ่นก็ต้องจำเป็นต้องเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าการเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์มันก็ค่อนข้างจะสูงเนาะได้ไปก็บ่มีบ่อนอยู่อีกก็ต้องไปเช่าเรือนอยู่อิหยังหั้นนะก็เลยแบบถ้าว่าเฮาไปมุกดาหารที่มันใกล้ๆนี่มันสิดีก่อนบ่เนาะอีกอย่างระบบการศึกษาระบบอีกอย่างระบบการแพทย์ อยู่ไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นมุกดาหารที่ใกล้กับลาวเนาะ ที่ตรงกันข้ามกับสะหวันนะเขตหั้นนะ ไปรักษาอยู่มุกดาหารบ่ดีก่อนบ่ใกล้ก่อนเองนะก็เลยแบบความคิดในอีกมุมมองนึง แล้วก็ เดินทางไปมื้อนึงแล้วก็ตอนแรกก็กลับจังซี่นะเป็นคลินิกเนาะเพราะว่า คือฮู้แหละเนาะบางคนเพิ่นก็ โรคบ่หนักเพิ่นก็อาจจะบ่อยู่จังซี่นะเพิ่นก็จะอยากกลับมาสิไปรักษาแล้วหรือว่า ซึ่งว่าชาวต่างชาติเพิ่นก็ยอมรับในระบบการแพทย์ไทยนะทุกคนแล้วก็บ่ว่าจะ หลายประเทศเลยเนาะที่ไปรักษาเนาะคนลาวก็เกือบ 60% ที่ไปรักษาປິ່นปัวอยู่ทางเมืองไทยเนาะบ่ว่าจะเป็น มุกดาหารเนาะบ่ว่าจะเป็น หนองคายอุบลเนาะเพิ่นก็ไปหลายเพิ่นก็เที่ยวไปตอนนี้มีโรงหมอเกษมราษฎร์ที่เข้ามาตั้งนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นก็ มีหลายทางเลือกเนาะเพื่อจะเลือกโรงพยาบาลลาวหรือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แล้วแต่ ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนลาวเนาะผู้ที่มีฐานะในหนึ่งหรือว่าผู้ที่มีฐานะปานกลางเขาก็พอสักจ่ายใช้สอยได้เนาะเพิ่นก็จะเข้าโรงหมอเอกชนเนาะเพิ่นบ่มีปานใดเพิ่นก็เข้าโรงหมอรัฐหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศไปสินะทุกคนเนาะ คือที่ฮู้กันเนาะทุกคนคนลาวก็ไปเป็นปัวหลายเนาะ โอเคนะคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่อง Lifestyle ของเฮาโอเคสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย